ข้าจูวันจูยานั้นอย่าได้คาดไปทางใด ขอฮือมาค้ำชูฮือผู้ข้าได้กระทำการนานาฮือสำเร็จสมโนมัย คือสิทธิผู้ข้ามีฤทธิ์แก่กล้าป่าใต้ราชปฐวีนั้นอย่ามีภัยอาสาตอบได้ คือผู้ข้าเป็นที่เปียรักไหว้บูชาแก่คนและผีทั้งหลายฮือมีลาภชัยยะ ราพัสการเงินคำได้มั่งมูลทุนเต้าฮือได้หลังกระทมทอง ก็ได้มองหมอนอันใดสัพยาสภาบาทให้พ้นประตบต่อยถ้อยอับจน พ้นเสียอย่างกำซ้อกำสนพ้นอยู่ต่อเต้าทีคา อายุมั่นยืนยาวเดชะเปิงเปล่าร้อยสาวขวบพันภาษาก็ด้วยเดชากุบาจารย์เจ้า ห่างมารักษาบัดนี้แด่นอ เอหิเอหิเอหิอากัสสันตุสีวิจยะปะเรนตุเม โอมชมพูทิปาสังไขยาสังไขยะหมู่เทพเจ้าทั้งหลาย มีลุกขาเทวาภูมิเทวาอากาสเทวาเทพจำอยู่น้ำดินเขาป่าและอากาศทั้งมวล มีเทวเทวีสอจีวิชาพรหมาพญาอินและมหายันอาง ในคัมภีร์มหาปฐมังสิทธิร้อยแปดประการเป็นเจ้า ขอจงไปสิงสู่แห่งตัวตนผู้นี้ที่มีอยู่ในตะเกียงและเป็นที่เปียรักอย่างดีใกล้เสียใกล้ติเสีย
ถ้าสมมติใครจุดหนึ่งตะเกียงนะคะ ทางทีมงานหรือทางแอดมินที่ได้จ่ายเงินน่ะ ที่พี่ๆจ่ายเงินมา ก็จะส่ง หูกระดาษคือไทอิมไทเอียงกลับไป หนึ่งแผ่นต่อหนึ่งดวงหรือหนึ่งตะเกียง เมื่อได้รับแล้วให้เผาทันที เพื่อช่วงเพื่อเชื่อมกับพลังงานดาวที่เราบูชาให้มาอยู่ที่ชัยภูมิหรือบ้านของคุณนะคะ ให้เผาที่หน้าบ้านทันที แต่ถ้าใครจุดมากกว่าหนึ่งตะเกียงเป็นต้นไปสามารถเก็บรักษาได้ตลอด คือตลอดชีวิต คุณจะใช้ต่อเมื่อหนึ่งคุณจะขยายกิจการ หรือบ้านคุณเริ่มซบเซา บ้านคุณเริ่มเงียบเหงา การเงินเริ่มเงียบ การเงินเริ่มไม่ดี เริ่มมีความทะเลาะเบาะแว้งภายในบ้าน ก็คือจะเป็นสองสองกรณี กรณีแรกคือเราอยากจะเพิ่มพลังงานบ้านให้ดีขึ้น กับสองสลายพลังงานหลายทิ้ง เราถึงจะเอาหูไทอิมไทเอียงที่เราเก็บไว้มาเผา แต่กรณีนี้ไม่แนะนำให้พกนะคะ แนะนำให้เผา เพราะเป็นการเชื่อมพลังงานดาวกับดวงเรา และบ้านที่อยู่อาศัยเราเท่านั้นค่ะ
สามหากุมพันธ์ อนันทยักษ์สามหาพิคราชพระโคบลาภาษาลีลิกธาตุพระเพิงอรุณเรืองรัศมี นะโมพุทธายะธัมโมพุทธายะสังโฆพุทธายะธัมมปัจจาทวันธนาเมตตาติ สาธุสาธุสาธุกัปปุสันโธโกนาคมโนมหากัสสโปโกตโมอาริยเมตโยมหาโสนาปะโตโกตโม สัพพสิทธิวิชาธนาคสัมปันโนนันตาติปโลนาโถ ผู้ข้าจูวันจูยานนั้นอย่าได้คาดไปทางใด ขอฮือมาค้ำชูฮือผู้ข้าได้กระทำการนานาฮือสำเร็จสมโนมัย ฮือสิทธิผู้ข้ามีฤทธิ์แก่กล้าป่าใต้ราชปฐวีนั้นอย่ามีภัยอาสาตอบได้ คือผู้ข้าเป็นที่เปียรักไว้บูชาแก่คนและผีทั้งหลายฮือมีลาภชัยยะ ราพัสการเงินคำได้มั่งหมูตุนเต้าฮือได้หลังกระทมทอง ก็ได้มองหมอนอันใดสัพยาสัพพะบาทให้พ้นประตกต่อยถ้อยอับจน พ้นเสียอย่างกำซ้อกำสุนพ้นอยู่ต่อเต้าทีคา อายุมั่นยืนยาวเดชะเปิงเปล่าร้อยสาวขวบพันภาษาก็ด้วยเดชาครูบาอาจารย์เจ้า ต่างมารักษาบัดนี้แด่นอ เอ หิเอหิเอหิอากัสสันตุสีวิจยะปาเลนตุเม โอมชมพูทิปาสังสยาสังสยะหมู่เทพเจ้าทั้งหลาย มีลุกขาเทวาภูมิเทวาอากาศ